มื้อนี้ข้อยให้เจ้าแปลภาษาเลยให้แหน่
เป็นยังอ่ะ
พี่น้องหลายคนเพิ่นบ่เข้าใจ
อ๋อ
บางคำของภาษาเลยนะ
แปลแบบได้แปลเป็นอีสานหรือแปลเป็นกลาง
แปลเป็นภาษากลาง
แปลเป็นภาษากลาง เอาได้ จัดมาเดี๋ยวแปลให้
เอา หันแนว
อืม ใช่แล้ว
สนี้
อย่างนี้
สนั้น
อย่างนั้น
สะใด
อย่างไร
เจอ
ซื่อบื้อ
น้อย
น้อยแปลว่าเธอหรือใช้แทนคำว่าน้อง
หันแนว
เออ
เอาบัดนี้สิเป็นประโยคได้บัดเนี่ย
อ่ะเป็นประโยคกันวะยาวๆเลยนะ
อืมเอา ยาวๆเลย
อ่ะโอเคจัดมา
ฮะ ค่อยบ่อยากเป็นสนี
ฉันไม่อยากเป็นอย่างนี้
ค่อยบ่อยากเป็นสนั้น
ฉันไม่อยากเป็นอย่างนั้น
ค่อยอีไปสะใด
ฉันจะไปอย่างไร
ชอบลักเงินฉันใช่ไหม
ฮันแนวเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยนาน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 
เฮ้ย ไม่ใช่โอ้โห หลอกถามนี่วะ ไม่เคยไม่เคย
บัดนี้คำว่าน้อยเดี๋ยวบัดเนี่ย
คำว่าหน่อยนะ
อ่าคำว่าน้อย
อ่ะว่ามา
อ่ะ ได้ยังกินน้อย
ได้อะไรกินเธอ
<laughs> มากินข้าวเด้อน้อย
มากินข้าวนะเธอ
โชคดีเด้อน้อย
โชคดีนะเธอ
เอา สมมุติว่าเจ้ากำลังอีมาห้าค่อย
อ่ะ
อ่าแล้วมีคนถามว่าเจ้าอีไปไส
อ่ะ
อ่าแล้วบัดนี้เจ้าอีตอบภาษาเลยว่าสะใด
กำลังไปหาเมียน้อย
เฮ้ยเฮ้ยนานนานนาน
เฮ้ยบ่แมน
นาน
บ่ได้ไปหาเมียน้อย
เอาเว้าดีๆ
กำลังไปหาเมียน้อยก็แปลว่ากำลังไปหาเมียน่ะเธอ
อ๋อจังซั่นแล้วไปแล้วไป
เอ ออื
แล้วไป
ม
บัดนี้คำว่าเจอได้บัดเนี่ย
คำว่าเจอแปลว่าซื่อบื้ออ่ะ
อ่า
ว่ามา
เอา
อืม
คนนั้นเจอ
คนนั้นซื่อบื้อ
คนนี้ก็เจอ
คนนี้ก็ซื่อบื้อ
เจอกับเจอมาเจอกัน
ซื่อบื้อกับซื่อบื้อมาเจอกัน
ฉันก็เลยซื่อบื้อ
กูก็เลยเจอ
ใช่
อันน่ะมีช็อตมีช็อต ข่อยไม่ได้ซื่อบื้อนะ
ค่อยก็ไม่ได้เจอได้ล่ะ
เออโถ
บัดนี้เอาหลายๆคำมารวมกันเลยเด้อบัดเนี่ย
เอาหลายๆคำมาร่วมกันเลยโอ้โหมันแน่นอนเลย
อ่าฮันแนว
<laughs> เอา
อ่ะ
ว่ามาเลย
ค่อยอีบอกยังเจ้า
ฉันจะบอกอะไรเธอ
ถ้าลอยไปสเต็กเราอีก
ถ้าแอบไปกินเหล้าอีก
เจ้าสิตายบ่คืน
คอยสิ
แป
เธอจะตายไม่ฟื้น
ถ้าลักเงินค่อยอีก
ถ้ารักเงินเธออีก
เจ้าสิตายบ่ฮู้โต
ฉันจะตายไม่รู้ตัว
เข้าใจบ่
เข้าใจไหม
เข้าใจบ่
เข้าใจครับ
เออจำไว้
หลอกด่ากูด้วยนี่แหม่
ฮันแนว บัดนี้เข้าใจกันแล้วเนาะบัดเนี่ย ค่อยไปก่อนเด้อ
ได้การเลยหัวหน้า